สวัสดีจ้า เอฟ ซี จ้าป้าอ้อยพามาเบิ่งทุ่งนาข้างหลังบ้านตอนเช้าหมอกหนาหนาจ้าตอนนี้มันก็เริ่มจางแล้วป้าอ้อยว่าจะลงมาถ่ายเอาตอนเช้าๆแล้วมันถ่ายบ่ไหวมันเย็นแฮงก็เลยหากวาดใบไม้เผาผิงไฟเนาะจ้ะอยู่ข้างบ้านบ่อซ่านี่ป้าอ้อยลงยอสะดุ้งวานนี่เนาะจ้ะเนาะได้ปลามาย่างกินเมื่อวานนี้โอ้ยเย็นว้ายว้ายว้ายเบิ่งโลดจ้ะอ่ะหมอกมื้อเช้านี่หนากว่านี้อีกขี้หมอกโอ้โห
อืม
น้ำค้าง
อืมบอกกล้วย
<coughs>
อืมบอกกล้วย
อืม
กล้วย
พ่อตาควายลงไปล่ามข้างล่างนี่จ้ะที่ตะเวนขึ้นแล้ว
<laughs>
อย่างสวยงามอายหมอกเย็นมากเลยจ้ะบรรยากาศหลังบ้านขี้มีเอะอะไรนะขี้หมอกหนาสั่นนะหนาวหมอกหนาตึ๊บไปแล้วแม่ตุนย่างเอาลักลงไปตอกสิมัดควายไว้นะจ๊ะเนาะป้าอ้อยหนาวแห้งบ่กล้าลงมาแต่เช้าควันออกปากกัน <laughs> เย็นหลายจนควันออกปาก
บอกกล้วยพี่กล้วยพี่
ควายเหรอลูก
เออพี่พี่กล้วยพี่พี่
อืมปล่อยมันไป
<laughs>
เด้อ <laughs> ไม่ต้องหัวเราะเนี่ย <laughs> สวัสดียังเออไปแล้วจ้ะเนาะ
ไม่
รอหลังบ้านแล้ว
อืม
กอไผ่อันนี้ขึ้นเวลานั้นก็ได้กินแกงแล้วนะจ๊ะกอนั้นเป็นกอหน่อไม้ไผ่บ้านเอาปลูกตรงหลุมขยะเก่านั่นน่ะเอาลงหลุมตรงนั้นเอ้ยบ่แม่นหลุมขยะหลุมต้นต้นบ้านป้าอ้อยเอิ้นต้นมันป่าเนาะจ๊ะเนาะที่ดอกมันน้อยๆหอมๆมาจ้ะเขาเจ้ามาซื้อต้นมันเลยเอากอไผ่ลงแทนเนาะนะ เย็นแฮง แปนลูกหัวยัง แม่ตุ่นไปตัดไม้โอ้ย ไปตอกเสาลักควายอยู่พุ่น โอ้ยเย็นแฮง พระอาทิตย์กำลังขึ้นสูงละ หนาว ต้นม่วงต้นนั้นดอกดกเต็มต้นเลย
หนาว <laughs>
กกดูน้อยต้นนี่ใหญ่นะ วันนี้วันที่สามสิบ ธุระป้าอ้อยก็ยังบ่เสร็จ หนาวหนาวไปแล้วขึ้นไปป้าอ้อยจะล้างจานป้าอ้อยกับบ่กล้าจับน้ำเนอะน้ำเย็นแห้ง เย็นเจี๊ยบเลยน้ำอ่ะ เราจะมาตั้งใจอะว่าจะมาถางป่าหลังบ้านเลยจ้ะ แต่ก็บ่มีมีด ถางได้แต่หน้าบ้านเชฟอ้วนเพิ่นถางป่าออกหน้าบ้านถางพวกตัดเอาต้นไม้ที่มันบ่นั่นออกนะจ๊ะ สองเท่ากำลังนึ่งข้าว หนาว
ยิง
ตาหนาวตาหอบสาด มาแต่ใส่อะ
ส้ม
มีแต่พูดหนาวหนาว
<laughs> หนาวแฮง หนาวอีหลีเมื่อคืน
เลื่อนค่อยผ่อนบ่หนาวเลยนอนในบ่
มันแคบแม่นบ่ล่ะ แล้วมันก็อุ่นล่ะบัดนี้
มีลมเป่าเลย
เออ โอ้ยอันนั้นเปิดพัดลมทั้งอยู่
โอ้ย
เอาฝิงไฟให้แล้วมีแต่ผู้หนีบัดนี้ เหลือแต่หมาน้อยตัวเดียวอันนี้แหละ
น้อยน้อย น้อยน้อย น้อย
พอเราไปใส่กุ้งมาให้อีกแล้วเนาะจ๊ะเนาะ นี่ กุ้งป้าอ้อย เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะล้างแล้วก็คั่วไว้เนาะจ๊ะคั่วลงไปกินกรุงเทพ ป้าอ้อยฝิงไฟไอ้ก่อไฟให้หมาน้อย บ่แม่นหมาป้าอ้อยเด้อจักหมาไผ อยู่ข้างเฮือนพุ่นละหมาข้างบ้าน
ไอ้บอย
อืมมันไปเหี่ยว ถ้าสำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะโชคดีปีใหม่กันทุกคนนะคะ <laughs>
<laughs>